ค่ะ ชื่อเล่นชื่อตุ๊กแกแห้งนะคะ คุณช่องเกษตรให้ตัวการ์ตูนมาให้ตัวการ์ตูนมาพี่ทิพย์โบโบโบพี่โบสวัสดีจ้า คุณช่องเกษตรสวัสดีค่ะ พี่โบบอกว่าเพื่อนๆจ๋าตุ๊กได้1 ชั่วโมงแล้วเพื่อนๆยกมือขึ้น bye bye ได้เลยนะคะ ยกมือขึ้น bye bye ได้เลยค่ะ ตุ๊กก็จะลงไลฟ์แล้วก็จะทำข้าวผัดลอยฟ้า มันเสร็จแล้วข้าวผัดลอยฟ้า <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ช่องเกษตรสวัสดีค่ะจากคุณมินตรา พี่โบบอกว่าพี่วิไลสวัสดีค่ะ คุณหมูน้อยบอกว่าพี่วิไลสวัสดีค่ะ คุณ FC มินตราบอกว่าคุณเป็นหนึ่งสวัสดีค่ะ คุณหมูน้อยบอกว่าพี่ทิพย์สวัสดีค่ะ พี่โบพี่ทิพย์สวัสดีครับ พี่โบบอกว่าหัวใจกดๆนะคะ คุณมินตราหมูน้อยสวัสดีค่ะ คุณเป็นหนึ่งสวัสดีครับ คุณมินตรา พี่โบบอกว่าสู้ๆนะ หมูน้อยบอกว่าพี่โบสวัสดีค่ะ พี่โบให้ปูมา3 ตัว พี่ทิพย์บอกว่ากินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ทิพย์ทานข้าวให้อร่อยนะคะ ทานข้าวให้อร่อยนะคะ พี่ทิพย์โบกมือบ๊ายบายนะคะ พี่โบบอกว่าพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กอีหยังอีหยังพี่โบ อีหยังพี่โบ ข่อยคิดฮอดเจ้าอีหลีเด้อ น้องรัฐบอกว่ายกมือบ๊ายบายเลยนะคะ ยกมือบ๊ายบายได้แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าใครคิดลบนะคะ หรือว่าคิด จะท้อจะถอยอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเอาพลังบวกที่ห้องตุ๊กนะคะ ที่ตุ๊กโปรตุเกสชานไม่มี channel ตุ๊กโปรตุเกสนะคะ เข้ามาเอาพลังบวกพลังบ้านะคะ แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าทำ YouTube แบบมันสนุก ถ้าทำให้มันสนุกมันก็จะสนุก ถ้าทำให้มันเหนื่อยมันก็เหนื่อยนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะทำให้มันดีทำให้มันสนุก แล้วก็เอาเวลาที่ จะไปเยี่ยมคนที่กำลังทำชั่วโมงอยู่อ่ะ เอาเวลาที่จะไปเยี่ยมเพื่อนน่ะ ทำคอนเทนต์หรือว่าทำคลิปยาวออกมานะคะ เพื่อนๆเขาเข้าใจว่าเรากำลังทำชั่วโมงอยู่ เราทำคลิปยาวออกมามันช่วยได้นะคะ คลิปยาวอ่ะ ช่วยได้ในการทำชั่วโมงนะคะ เขาจะนับให้ด้วยนะคะ นั่นแหละ ทำคลิปยาวออกมาเยอะๆนะคะ ช่วยได้ในเรื่องทำชั่วโมงนะคะ แล้วเวลาเรียนจบแล้วอยากไปช่วยเยี่ยมเพื่อนหรือไปหาเพื่อนไปได้นะคะ แต่ว่าถ้ากำลังทำชั่วโมงอยู่อ่ะไม่ต้องเยี่ยมเพื่อนก็ได้ทุกคนเข้าใจนะคะ เข้าใจไหมคะนะคะ มาเอาพลังบวกที่บ้านตุ๊กนะคะ หรือว่าบ้านเจเจรัชยานะคะ ไปดูเจเจแต่งตัวไปตลาดโอ้ยสุดเฟี้ยว โอเคค่ะ โอเคค่ะ ยกมือขึ้น bye bye กันเลยได้เลยค่ะ คุณหมูน้อยบอกว่าพี่มินตราสวัสดีค่ะ คุณรัชยาอร่อยแน่เจ้ <laughs> คุณโบบอกว่าหมูน้อยสวัสดีครับ คุณมินตราบอกว่าคุณรัชยาสวัสดีค่ะ หมูน้อยยกมือ bye bye นะคะ คุณโบบอกว่าพี่รัชยาครับพี่คุณช่องเกษตร bye bye นะคะ bye bye นะคะ คุณหอยขม bye bye นะคะ คุณมินตรา bye bye นะคะหอยขมสวัสดีค่ะ จากคุณมินตรานะคะ คุณโบบอกว่าพี่ตุ๊กผมกินด้วยครับมาค่ะมาค่ะเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะกินตับพี่โบมา น้องนุ่งก็ไม่เว้นมามามา น้องหมูน้อยบอกว่าหัวใจกดๆนะคะ พี่โบบอกว่า bye bye คุณปอปลาตากลม คุณปอปลาตากลมบอกว่าสวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีจ้าคุณปอปลาตากลม คุณน่ารักจังบอกว่าพี่เอ้ยคุณน่ารักจังจะมาอะไรตอนนี้ <laughs> แกล้งพี่ตุ๊กใช่ไหมอะแกล้งไหมอะ พี่มินตราสวัสดีค่ะ คุณน่ารักจัง พี่ปอปลาสวัสดีค่ะ คุณน่ารักจัง พี่หมูน้อยสวัสดีค่ะ น้องหมูน้อยบอกว่าบ๊ายบายนะคะ พี่โบบอกว่าคิดถึงกำลังใจ ให้พี่ตุ๊กนะครับคอยก็คิดฮอดเจ้า คิดฮอดอีหลีลีลาวดีคอยเว้าจากใจ น้องปอปลาบอกว่าน่ารักจังสวัสดีจ้า น้องน่ารักจัง ให้อะไรมาเนาะคุณมินตราบอกว่าบ๊ายบาย น้องน่ารักจังบอกพี่โวสวัสดีค่ะ น้องมินตราบ๊ายบายนะคะ พี่โบบอกว่า พี่น่ารักจังสวัสดีครับ คุณน่ารักจัง พี่สาวคน พี่สาว คนสาวคนสวย เอาใครอะ โอเคค่ะ ยกมือขึ้นบ๊ายบายค่ะ พี่ๆครับปอปาตากลม พี่ปอปาตากลมบอกว่าหายไข้แล้วหรือยัง หายแล้วค่ะ หายแล้วค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากนะคะ ใครอยากได้พลังบวกมาเอาที่บ้านตุ๊กโปรตุเกสนะคะ จะมีพลังบวกพลังบ้า